ทุกท่านครับผม เฮ้ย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  จัดให้รอบสุดท้ายเลยครับผม โอเคแล้วจัดให้นะฮะ ไฟฝ่าวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางประกบหาไม่งงลงเกลือ โอ้เวรกรรมจำภาพจากไปใครตาในอุราระทมตรงไหมเจ้าทำเหมือนพี่มองเจ้าทำมองพี่เหมือนภาพพลการและเพื่อละนาก่อนนั้นลางไป อย่าเราไม่ตัดไปตรีน้องมีแฟน ใหม่ ทิ้งชาวนาไรไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบน นั่งรถอารามานด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมาตามภาษาบ้านเราหาคนงามทางข่าวมองหาสาวไม่มีชีวิตแทบขาดรอด เตรียมตัวไว้ด้วยเลยเอ้ามาปากก็พลิกน้ำลงขึ้นขึ้นลงลงใจอนงบอกเขาแล้วแล้วก็แล้วปากน้ำเก็บเลยขึ้นกระจืดกระจางใจน้องน้ำน้ำมันนิ่งใจจะจอใจนารีสวยสดงดดังรำน้ำพี่คือคอยตั้งคงต้องช้ำแน่นอนต้องตะเลียงคอรักแก่กันนางงามอ่อนวอนหลวงพ่อโสธรจนใจยอดชู เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ไกลหรือไกล ต้นกรุงได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสุขที่อยากคอยพระถูกอยู่ที่บางประกงรอบสุดท้ายเอ้า บางประกงเอ้าน้ำลงขึ้นขึ้นลงลงใจอนงก็กันละละกันละละปากน้ำเก็บเลยขึ้นกระเจิดกระจาใจน้องนางนับวันนิ่งจะจ่าต่อใจนารีสวยสดละคดดังรำน้ำพี่ขึ้นคอยตั้งคงต้องช้ำแน่นอนต้องทำละครละแก่กับดังอามวอนหลวงพ่อโสธรจงดวงใจเจ้ายอดชู เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกล ทนปรุงได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่พี่ยังคอยพระถูกอยู่ที่บางประกง ขออยู่ด้วยคนนะจ๊ะ เฮ้ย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 
คนงามพี่ตามประจองน้องเจ้า อยากเงาว่าคอยปกป้องพ้องเราเดินตามเจ้าหันมาทางยิ้มให้ ดวงใจพี่นั้นก็มีกี่เชื่อ
ครับคันนี้ก็เป็น ชุด สิบสอง นิ้วนะครับ จากค่าย Exart นะครับ คันนี้เดิมทีนั้นทำเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ เรียกว่าทำมาทั้งคันเลยนะครับลำโพงค่อนข้างเยอะนะครับ เดิมๆแล้วใส่ลำโพงเยอะ นะครับ แต่ นะครับได้มาทดลองฟังเสียงของ Ks Sound ชลบุรี นะครับ ก็ ถูกใจนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยน กันทั้งระบบเลยนะครับ ก็เหมือนว่าติดตั้งใหม่กันทั้งหมดเลยนะครับ ก็เปลี่ยนจากใช้ลำโพงเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนมา เป็นลำโพงแค่คู่เดียวนะครับ ก็เลือกใช้เป็นของ Ground Zero ครับหนึ่งคู่ครับขนาด แปด นิ้ว แล้วก็แหลมจานขนาด สี่ นิ้วคู่เดียว นะครับ แล้วก็ใส่ power amp จาก Ground Zero นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ power amp ขับซับเป็นของ Taramps ครับ สามพันจุดหนึ่ง Subwoofer เป็นขนาด สิบสอง นิ้ว Exarch เป็น สิบสอง นิ้ว เอ แอล นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่หน่อยของ Exarch นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องเล่นนะครับ เป็นของ Pioneer นะครับ เป็น Android แท้นะครับ แล้วก็ pre นะครับ pre Exarch เป็น อี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ตัวท็อปสุด นะครับ ก็ได้ทั้งชุดนี้ก็ได้เสียงที่มีความ ดังนะครับ มากกว่าชุดเก่า แล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดเสียงนั้นนะครับ เรียกว่าเคลียร์ชัด ฟังชัดเสนาะหูนะครับ ฟังค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับ คันนี้เป็นระบบ ไตแอมนะครับ ก็ เวลาที่เราเปิดฟังดังเนี่ย เราก็ยังคงได้ฟังเสียงเพลงที่มีความคมชัดมากๆนะครับ นะครับ แตกต่างจากการฟังดังแล้ว แยกไม่ออกเลยครับว่าเป็นเพลงอะไร คือความสนุกเนี่ย เปิดดังมันก็สนุกเหมือนกันหมดนะครับ แต่ อรรถรสในการฟังเนี่ยแตกต่างกันแน่กันแน่นอนนะครับ ถ้า มีความคมชัดที่มากกว่าเนี่ย เราจะทำให้เราฟังเพลงแล้วได้อรรถรสในการฟังมากกว่านะครับ ก็สนใจก็ติดต่อ Ks Sound ชลบุรี เข้าไปที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยครับ เราติดตั้ง สี่ ประตูเยอะที่สุดในไทย นะครับหนึ่งปีเราติดตั้งกันเกิน หนึ่งพัน คัน นะครับ ลูกค้าจากทั่วทุกสารทิศทุกจังหวัดของ ไทยนะครับ ต่างเดินทางไกลมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ เพื่อคุณภาพนะครับ แล้วก็มีที่กำลังติดตั้งอยู่นู้นแล้วครับ ก็จะเป็นของ วีโก้นะครับ คันนู้นก็จะเป็นของ Ground Zero ทั้งคันเลย นะครับ แต่ซับวูฟเฟอร์จะเป็นของ Exarch เหมือนกัน นะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ